พบโลก
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับสู่พบโลกนะครับวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมเข้ามาสู่สัปดาห์สุดท้ายของเดือนแรกปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับปลายสัปดาห์นี้ก็จะเป็นตรุษจีนนะครับเราก็จะได้มีการ ฉลองตรุษจีนกันนะครับปีนี้แม้ว่าเศรษฐกิจจะไม่ค่อยดีบ้านเมืองจะไม่ค่อยปกติ แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับก็ก็ยังมีความคึกคักอยู่นะครับใน ในเรื่องราวของตรุษจีนนะครับคนไทยเชื้อสายจีนแล้วก็คนจีนทั่วโลกครับชาวจีนเกือบหนึ่งร้อยล้านคนครับทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนานะครับเพื่อเยี่ยมเยียนครอบครัวและก็ญาติพี่น้องในช่วงเทศกาลตรุษจีนก็ทำให้สภาพการจราจรบนท้องถนนคับคั่งที่สุดในรอบปีนะครับในจีน กระทรวงคมนาคมจีนก็รายงานเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับบอกว่า จำนวนประชากรที่เลือกใช้การสัญจรทั้งด้วยรถยนต์ส่วนตัวนะครับระบบขนส่งสาธารณะเพื่อท่องเที่ยวแล้วก็กลับภูมิลำเนาในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลตรุษจีนซึ่งในปีนี้ตรงกับวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะครับอยู่ที่ เก้าสิบสองจุดหกสาม ล้านคนเมื่อวันศุกร์นะครับเมื่อวันศุกร์นี้ขณะที่หากนับสถิติตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคมเป็นต้นมานะครับก็จะมีประชาชนออกเดินทางบนท้องถนนแล้ว เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านคนครับโอ้โหมากมายนะครับ เพิ่มขึ้นร้อยละ สี่จุดสี่ นะครับหากเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้วปีที่แล้วนี่ผมก็ทำรายการแบบนี้นะครับแล้วก็สถิตินี้ก็ <coughs> ดูเหมือนจะมากแต่ว่าปีนี้เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว สี่จุดสี่ นะครับ สี่จุดสี่ หากเทียบกับเวลาเดียวกันของปีที่แล้วครับนอกจากนี้นะครับกระทรวงคมนาคมยังคาดการณ์จำนวนการเดินทาง ท่องเที่ยวที่จะเกิดขึ้นตลอดช่วงเทศกาลตรุษจีนปีนี้ว่าจะอยู่ที่ สามพันหกร้อยยี่สิบ ล้านเที่ยวนะครับแต่จำนวนนี้เป็นการเดินทางบนท้องถนน สามพันสองร้อย ล้านเที่ยวครับทั้งนี้ชาวจีนส่วนใหญ่นะครับมักอาศัยเทศกาลตรุษจีนหรือที่เรียกกันในภาษาจีนว่าชุนเจียนะครับเป็นช่วงเวลาแห่งการ รวมญาติครับแล้วก็การเดินทางกลับภูมิลำเนาเดิมเพื่อไปเยี่ยมเยียนครอบครัวเนื่องจากชาวจีนถือ ถือให้ช่วงเวลาดังกล่าวนะครับเป็นเทศกาลวันหยุดยาวตามประเพณีที่มีความสำคัญที่สุดของปีครับโดยมักจะมีการร่วมกันประกอบอาหารจำพวกติ่มซำและนำมารับประทานร่วมกันครับนอกจากนี้ยังอาจจะมีการเดินทางไปชมการแสดงรื่นเริงตามสถานที่ต่างๆหรือชมรายการพิเศษทางโทรทัศน์อยู่ที่บ้านผมชอบดู ซี ซี ที วี ในวันตรุษจีนมากนะครับ ซี ซี ที วี ของจีน การแสดงของเขาเนี่ยมันมันงดงามมันมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อการเฉลิมฉลองตรุษจีนในปีนี้ก็ลองเฝ้าดูกันนะครับ ซี ซี ที วี ของจีน นี่คือประเพณีที่ยังคงอยู่ครับเป็นจารีตนิยมที่ยังคงอยู่ก็ทำให้จิตใจของผู้คนที่โหตอนนี้มันมีมากเหลือเกินในจีนนะครับซึ่งปีนี้ลีนาได้เป็นแชมป์ออสเตรเลียนโอเพ่นเนี่ยก็คงมีความชื่นชมมีความสุขกายสบายใจกันขึ้นมาอีกนะครับ นั่นก็เป็นเรื่องหนึ่งของภาวะของสังคมปัจจุบันนี้ถึงยังไงก็ตามเราก็ต้องรู้ว่าภาวะทางเศรษฐกิจของโลกก็ไม่ค่อยดีครับจีนเป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดภาวะความขัดแย้งก็มีมากมายเหลือเกินแต่ว่าถึงยังไงก็ตามเมื่อถึงเทศกาลตรุษจีน ประชาชนทั้งหลายก็ก็คิดถึงนะครับความเป็นครอบครัวความเป็นสังคมครอบครัวแล้วก็เดินทางกลับบ้านกันนะครับนึกถึงหนังที่จางอี้โหมเคยทำเรื่อง The Road Home หนทางกลับบ้านเนี่ยก็กลายเป็นหนทางที่มีความหมายต่อชีวิตอย่างยิ่งครับอันนี้ก็เดินทางกันมากนะครับเอ่อถ้าถ้าตั้งแต่วันที่สิบหกมานั้นตอนนี้ก็เดินทางไปแล้วเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสองล้านคนครับ เราไปกันที่ญี่ปุ่นบ้างนะครับตอนนี้ที่ญี่ปุ่นครับมีการแข่งขันชิงตำแหน่งผู้ว่าการกรุงโตเกียวคนใหม่ของญี่ปุ่นนะครับซึ่งก็ได้เปิดฉากขึ้นแล้ว <coughs> ในการเลือกตั้งที่ถูกมองว่าเป็นวงกว้างนะครับเป็นการแสดงของอ่าเป็นการแสดงประชามติเกี่ยวกับนโยบายพนักงาน ของแดนอาทิตย์อุทัยครับซึ่งเป็นเวลาเกือบสามปีนะครับหลังเกิดอุบัติเหตุนิวเคลียร์ที่โรงไฟฟ้าฟุกุชิมะไดอิจิครับผู้สังเกตการณ์ก็บอกว่าการเลือกตั้งนะครับ ในวันที่เก้ากุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้จะเป็นการแข่งขันของของตัวเก่งสองตัวครับระหว่าง โมริฮิโร่นะครับโอโซกาวะ อดีตนายกรัฐมนตรีที่ชูนโยบายไม่เอานิวเคลียร์นะครับกับโยอิชิมาซูโซเอะครับนักวิชาการและอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขรวมทั้งสมาชิกพรรคเสรีประชาธิปไตย แอล ดี พี นะครับซึ่งเป็นรัฐบาลชุดปัจจุบัน ผู้ว่ากรุงโตเกียวคนเก่านั่นเกิดเหตุการณ์ทุจริตนิดเดียวนะครับมีการกล่าวแล้วท่านก็ลาออกไปก็เป็นข่าวที่โด่งดังไปทั่วโลกแล้วครับว่านี่คือต้นแบบที่สำคัญจริงๆครับไม่ต้องมาอ้างโน่นอ้างนี่อะไรกันมากก็ก็ก็เอาตัวเองออกไปเลยครับตอนนี้ก็จะมีเลือกตั้งกันใหม่ โอซากาวะนะครับโอซากาวะก็กล่าวในระหว่างการหาเสียงว่าเราจะต้องหยุดนโยบายเดินเครื่องโรงไฟฟ้านิวเคลียร์อย่างเร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ครับแล้วก็จะปรับตัวให้เข้าสู่ยุคใหม่โดยชาวญี่ปุ่นนั้นมีความระมัดระวังเกี่ยวกับพลังนิวเคลียร์นับตั้งแต่เกิดอุบัติเหตุที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะเมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สี่ปีที่แล้วนะครับแต่ประเด็นนี้ก็ยังพบกับความล้มเหลวในการเลือกตั้งระดับชาติซึ่งพรรค แอล ดี พี ก็กวาดชัยชนะและก็ส่งให้ชินโซอาเบะขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีอีกสมัยหนึ่งครับส่วนฝ่ายค้านที่มีจุดยืนต่อต้านนิวเคลียร์ก็พ่ายแพ้ไปตามระเบียบนะครับอันที่จริงผู้ว่าการกรุงโตเกียวนั้นไม่มีอำนาจในการเปลี่ยนแปลงแก้ไขนโยบายพลังงานของประเทศนะครับแต่มีการมีบุคคลทรงอิทธิพลหนุนหลังนะครับการมีบุคคลทรงอิทธิพลหนุนหลังนี่ทำให้ได้เสียงเชียร์จากประชาชนซึ่งโอโซกาวะก็ได้รับแรงหนุนจาก จูนิชิโร่ โคอิชุมินะครับอดีตนายกรัฐมนตรียอดนิยมของญี่ปุ่นที่เก็บตัวเงียบมาโดยตลอดครับนับตั้งแต่หมดวาระห้าปีในการทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ครับแต่โคอิชุมินะครับได้ปรากฏตัวในฐานะนักต่อต้านนิวเคลียร์เมื่อกลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ห้าสิบหก ครับแล้วก็เริ่มเริ่มเรียกร้องให้มีการปิดเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์อย่างถาวรซึ่งเป็นความคิดที่สวนทางกับนายกรัฐมนตรีอาเบะนะครับที่ประกาศดึงโรงไฟฟ้านิวเคลียร์กลับสู่สถานการณ์ปกติครับรัฐบาลฝ่ายกฎหมายใหม่และทดสอบความปลอดภัยมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นเป็น <coughs> เป็นภาวะของผู้ผู้ที่สมัคร คนหนึ่งครับ ซาดาฟุมิคาวาโตะนะครับซึ่งเป็นนักวิเคราะห์การเมืองแห่งมหาวิทยาลัยโตเกียวก็มองว่าสมัยที่โคอิชุมินั่งนายกรัฐมนตรีระหว่างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เขาได้รับการสนับสนุนจากประชาชนอย่างท่วมท้นนะครับและการสนับสนุนของเขาก็คาดว่าจะทำให้ความนิยมของ โอโซกาวะนั้นพุ่งขึ้นไปด้วยครับแต่จุดยืนนะครับจุดยืนที่ดูเหมือนว่ามาสุ มาสุโซเอะได้เปรียบโอโซกาวะก็คือโอโซกาวะยังไม่ปริปากนะครับไม่ได้พูดถึงรายละเอียดในนโยบายของเขากระนั้นโคอิชุมิก็ยังคงได้รับความนิยมจากประชาชนทำให้ไม่อาจทำนายผลการเลือกตั้งล่วงหน้าได้เลยนะครับนี่คือการเลือกตั้ง <coughs> ผู้ว่ากรุงโตเกียวของญี่ปุ่นครับ ก็มีการประเมินกันว่าหากโอโซกาวะชนะการเลือกตั้งผู้ว่าการกรุงโตเกียวนะครับจะเป็นอุปสรรคต่อนโยบายพลังงานของนายนายกรัฐมนตรีอาเบะนะครับเพราะกรุงโตเกียวนั้นเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของบริษัทโตเกียวอิเล็กทริกพาวเวอร์โคนะครับหรือเทปโก้ที่เรารู้จักกันดี เทปโก้นั้นเป็นผู้ดำเนินการโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะด้านด้าน Capital Economics นะครับที่ปรึกษาการวิจัยก็กล่าวว่าอาเบะอาจจะสามารถฝ่าฟันผลลัพธ์ในเชิงลบในการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงโตเกียวนะครับและอิทธิพลของนักการเมืองท้องถิ่นเกี่ยวกับนโยบายพลังงานนั้นมีอย่างจำกัดครับดังนั้นรัฐบาลญี่ปุ่นยังคงสามารถผลักดันนะครับยังคงสามารถผลักดันการเดินเครื่องโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ต่อไปได้นะครับไม่ว่าผลการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงโตเกียวจะออกมาเป็นเช่นใดครับอย่างไรก็ตามนะครับอย่าง มาซูมาซูโซเอะก็บอกว่าเป้าหมายแรกของเขาก็คือการทำให้มหกรรมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกโตเกียวในปี สองพันยี่สิบ นะครับประสบความสำเร็จเขาต้องการให้โอลิมปิกและพาราลิมปิกที่กรุงโตเกียวดีที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับรวมถึงความปลอดภัยของประชาชนและป้องกันภัยพิบัตินะครับและป้องกันภัยพิบัติตลอดจนส่งเสริมสวัสดิการสังคมส่วนนโยบายพลังงานนะครับมาซูโซเอะก็กล่าวว่าเป็นเรื่องดีครับที่จะลดสัดส่วนในการบริโภคพลังงานนิวเคลียร์แต่ในระยะสั้นนะครับความปลอดภัยของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เป็นสิ่งสำคัญที่สุดในระยะสั้นนะครับความปลอดภัยของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงโตเกียวนะครับมีผู้สมัครการแข่งขันทั้งหมดเนี่ยไม่ต่ำกว่าสิบห้าคนครับส่วนประชาชนในกรุงโตเกียวนั้นมีสิทธิ์ออกเสียง สิบจุดแปดสอง ล้านคนครับก็ ก็ตื่นเต้นกันนะครับตอนนี้ก็ถือว่า มันโตเกียวเป็นเมืองใหญ่ครับแล้วก็มีมีผลอะไรต่างๆและตอนนี้ก็มีเรื่องของนิวเคลียร์เข้ามาเกี่ยวข้องมีโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบ เข้ามาเข้ามาเป็นเป็นหมุดหมายด้วยนะครับนี่ก็เป็นการต่อสู้ระหว่าง โอโซกาวะนะครับระหว่างโมริฮิโร่โอโซกาวะอดีตนายกรัฐมนตรีที่ชูนโยบายไม่เอานิวเคลียร์นะครับกับโยอิชิมาซุโซเอะนักวิชาการและอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับอันนั้นก็เป็นเป็นภาพที่เกิดขึ้นนะครับที่กรุงโตเกียวในตอนนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปเพราะว่าทั้งสองฝ่ายก็มีคนหนุนหลังดังนั้นนะครับเป็นเป็นผู้มีอิทธิพลก็บอกว่าแต่จริงๆแล้ว ผู้ที่จะเป็นผู้ว่ากรุงโตเกียวก็ไม่ได้มีบทบาทอะไรมากมายที่จะกำหนดนโยบายในระดับสูงของรัฐนะครับแต่ว่าผู้สนับสนุนเนี่ยจะเป็นตัวแปรที่สำคัญที่สุดครับในๆพูดถึงญี่ปุ่นนะครับมีเรื่องที่ <coughs> ถูกพูดกันมากใน ในช่วงนี้ก็คือการการล่า โลมานะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นมีข่าวการล่าโลมาของชาวญี่ปุ่นตามด้วยข้อมูลว่าการล่าโลมานั้นเป็นวิถีวัฒนธรรมของชาวประมงนะครับที่ล่าโลมาทุกปีตั้งแต่เดือนกันยายนถึงเดือนมีนาคมกันยาถึงมีนานะครับอันถือว่าเป็นฤดูการล่าโลมาของชาวญี่ปุ่นนะครับชาวอาทิตย์ไทยทำให้โลมานั้นต้องสิ้นชีพไปทั้งหมดนะครับ มากกว่าสองร้อยตัวต่อต่อครั้งหมายถึงว่าสองร้อยตัวต่อการล่าในแต่ละครั้งนะครับนักเคลื่อนไหวนะครับ Save Japan Japan Dolphins org นะครับและอีกรายหนึ่งคือ take a part dot com slash cove นะครับมีตัวเลขว่าบางปีโลมาถูกล่านับพันตัวครับทำให้บริเวณอ่าวไทชิที่ตั้งอยู่บริเวณภาคกลางตอนใต้กลายเป็นอ่าวเลือดนะครับเป็นอ่าวเลือดเคยมีหนังเรื่อง The Cove ครับเป็นหนังที่ได้รางวัลออสการ์ด้วยนะครับก็แสดงให้เห็นภาพเหล่านี้โลมาส่วนหนึ่งนะครับถูกต้อนเข้าไปในตาข่ายแล้วก็ฆ่าอย่างทารุณครับส่วนหนึ่งจับเป็นจับเป็นนะครับถูกจับเป็นเอาไปขายพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ โดยเฉพาะโลมาปากขวดนะครับหรือ Bottlenose Dolphins นะครับเป็นโลมาฉลาดฝึกง่ายสมองเยอะครับสมองเยอะสมองของโลมาปากขวดมีน้ำหนัก หนึ่งจุดเจ็ด กิโลกรัมนะครับ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลกรัม สมองมนุษย์นั่นแค่ หนึ่งจุดสี่ กิโลกรัมนะครับก็คิดตัวเองว่าใครจะฉลาดกว่ากันระหว่างมนุษย์กับโลมาครับมนุษย์นะครับมีมีสมองน้ำหนัก หนึ่งจุดสี่ กิโลกรัมส่วนโลมานั้นหนักถึง หนึ่งจุดเจ็ด กิโลกรัมมากกว่ามนุษย์ครับ แม้นักอนุรักษ์ทั่วโลกขอร้องให้ชาวประมงญี่ปุ่นเลิกวัฒนธรรมล่าโลมาแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องยากนะครับเรื่องก็มีอยู่ว่าแต่ก่อนเขาก็ล่าล่าทั้งวาฬและก็ล่าทั้งโลมานะครับต่อมาเมื่อมีกฎหมายห้ามล่าวาฬ ก็เลยหันไปไล่โลมาอย่างเดียวนะครับล่าโลมาอย่างเดียวเลยก็คนญี่ปุ่นนั้นกินทุกอย่างในทะเลครับแล้วทำไมจะเว้นเนื้อโลมาเขาก็พูดกันอย่างนั้นครับชาวญี่ปุ่นกินโลมาซาซิมิที่มีเนื้อสีดำนะครับไขมันสีแดงเรียกว่าหมูทะเลครับหมูทะเลนะครับเรียกว่าหมูทะเลนะครับซาซิมิที่มีเนื้อสีดำไขมันสีแดงเป็น เป็นโลมานะครับเราเรียกว่าหมูทะเลแต่ถ้าถามชาวประมงบ้านเรานะครับพวกเราพวกเราพวกพวกบ้านเรานะครับประมงบ้านเราก็เรียกโลมาไม่เรียกปลานะครับเพราะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่อยู่ในน้ำก็ว่ากันอย่างนั้นลองฟังแนวคิดของนายกรัฐมนตรีนะครับซินโซอาเบะพูดถึงประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นที่ถูกพูดไปทั่วโลกเลยนะครับนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นก็ออกโรงปกป้องวัฒนธรรมการล่าโลมาของชาวชาวญี่ปุ่นนะครับโดยก็ย้ำว่ามันเป็นประเพณีที่แตกต่างนะครับหลังที่ทูตทูตอเมริกันนะครับอเมริกาทวิตข้อความโจมตีว่าไร้มนุษยธรรมครับ นายกรัฐมนตรีซินโซอาเบะนะครับแห่งญี่ปุ่นได้ให้สัมภาษณ์สถานีโทรทัศน์ ซี เอ็น เอ็น เมื่อค่ำวันศุกร์ที่ผ่านมาบอกว่าการล่าโลมาที่ชาวประมงในเมืองไทจิทำเป็นประจำทุกปีนั้นเป็นเรื่องของการสืบทอดวัฒนธรรม และการดำรงชีวิตซึ่งตนเองก็หวังว่าชาวโลกจะเข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับและก็คาดว่าตนเองรู้ดีว่ามีเสียงวิจารณ์อย่างหนักจากประชาชนในต่างประเทศต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในเมืองไทจินะครับอาเบะยังกล่าวด้วยว่าทุกประเทศและทุกภูมิภาคต่างมีแนวทางการดำรงชีวิตและวัฒนธรรมของตนเองนะครับที่สืบทอดต่อมาจากบรรพบุรุษซึ่งแท้จริงแล้วการล่าโลมาในเมืองไทจิควรได้รับการเคารพครับไทจิพูดถึงวัฒนธรรมดั้งเดิมของตัวเองเลยนะครับแล้วก็บอกว่าการการล่าปลาโลมาในไทจิเนี่ยควรได้รับการเคารพนะครับนั่นเป็นแนวคิดของอาเบะครับการล่าโลมาในเมืองไทจินั้นกลายเป็นประเด็นข่าว ระหว่างประเทศไปเลยนะครับเมื่อแคโรไลน์เคนเนดีครับเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำกรุงโตเกียวแคโรไลน์เคนเนดีก็คือลูกสาวของจอห์นเอฟเคนเนดีนะครับ เจ เอฟ เค เธอได้ทวิตข้อความและรูปภาพการล่าโลมาในเมืองไทจิพร้อมกับความเห็นส่วนตัวที่ระบุว่าเป็นการกระทำที่ไร้มนุษยธรรมครับทั้งนี้การล่าโลมาในเมืองไทจินั้นจะใช้การต้อนฝูงโลมาเข้ามาในอ่าวนะครับก่อนที่จะสังหารโลมาอย่างที่ผมได้พูดถึงไปในหนัง The Cove จะเห็นภาพนี้ชัดเจนนะครับเข้าไปครับปลาโลมาจะหนีออกจากตาข่ายที่ถูกล้อมไว้ตาข่ายนั้นก็ก็มี ของมีคมนะครับพวกคมอะไรต่างๆจุดที่ตาข่ายพอปลาโลมาจะหนีออกจากตาข่ายก็จะโดนของมีคมเหล่านี้นะครับบาด ก็บาดเจ็บกันเลือดท่วมไปหมดแล้วครับอันนี้เป็นเรื่องที่ที่สำคัญนะครับหนัง The Cove นี่ถ่ายออกมานี่ รัฐบาลญี่ปุ่นก็ไม่ให้ไม่ให้ถ่ายนะครับพวกนี้ก็ไปแอบถ่ายกันแล้วก็จ้างคน เข้าไปดำเนินการในตอนนี้ในในในภาพเหล่านี้นะครับก็ได้ภาพเหล่านี้ออกมาก็ถูกต่อต้านอย่างหนักนะครับจากรัฐบาลญี่ปุ่นในตอนนั้นนะครับ นั่นก็เป็นเรื่องที่ที่น่าคิดทีเดียวครับขณะที่ฝ่ายปกป้องประเพณีการล่าโลมาตามแนวคิดของอาเบะนี่ก็ระบุว่าเป็นการล่าโลมาสายพันธุ์ที่ไม่ได้เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์นะครับแล้วก็กล่าวโจมตีว่าชาติตะวันตกนั่นแหละตัวดีนะครับที่สังหารหมูทั้งวัวทั้งหมูนะครับแล้วก็แกะเป็นจำนวนมากทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อรองรับความต้องการบริโภคในทุกประเทศเหมือนกันนะครับและนั่นก็เป็นเรื่องหนึ่งที่โจทย์ขานกันค่อนข้างหนักทีเดียวนะครับในช่วงในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ต้องว่าอย่างนั้นเลยครับ วกกลับมาที่อาเซียนของเราครับที่อาเซียนของเรานะครับประเทศสมาคมประชาชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนนะครับได้แถลงต่อคณะกรรมการซึ่งหารือเกี่ยวกับอนาคตของอาเซียนท่ามกลางกรณีพิพาทเรื่องดินแดนกับจีนนะครับที่ยังคาราคาซังอยู่ว่าอาเซียนอยู่ในฐานะที่แข็งแกร่งที่สุดครับเมื่อประเทศสมาชิกร่วมมือกันอย่างแข็งขันนะครับนายฟาร์มบิน บินมินครับฟาร์มบินมินนี่เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศเวียดนามก็กล่าวว่าพวกเราอยู่ในฐานะที่แข็งแกร่งมีเสถียรภาพนะครับหากการเจรจาในนามของกลุ่มอาเซียนว่าอย่างนั้นเลยนะครับว่าถ้าเราเจรจากันในกลุ่มอาเซียนนั้นพวกเราจะอยู่ในฐานะที่แข็งแกร่ง มีเสถียรภาพครับพร้อมกับยืนยันว่าอนาคตของอาเซียนจะรวมตัวกันอย่างลึกซึ้งมากขึ้นแม้ว่าจีนนะครับซึ่งเป็นประเทศมหาอำนาจของนอกอาเซียนนั้นจะมีความสัมพันธ์กับสมาชิกอาเซียนแบบส่วนตัวก็ตามครับ ฟาร์มนะครับได้กล่าวว่า กล่าวนะครับสิ่งเหล่านี้ระหว่างการอภิปรายเป็นคณะ นอกรอบการประชุมสภาเศรษฐกิจโลกนะครับ World Economic Forum สองพันสิบสี่ ที่เมืองดาวอสประเทศสวิตเซอร์แลนด์เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับว่าอาเซียนจะมีเสถียรภาพและศักยภาพที่แข็งแกร่งมากขึ้นอีกครับหากสมาชิกทั้งสิบประเทศมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการทำงานอันนี้แหละครับสำคัญนะครับว่าจะมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวในการทำงานขนาดไหนอาจจะไม่มีการแสวงหาผลประโยชน์ระหว่างกันนะครับเฉพาะตนเนี่ยบางทีก็บางประเทศก็เห็นแก่ตัวนะครับก็จะเห็น ก็จะใช้ ทุกสิ่งทุกอย่างในความหมายของอาเซียนนั้นแสวงผลประโยชน์ส่วนตนแต่ถ้าทั้งสิบประเทศมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับฝ่ายบินมินก็บอกว่าเออมันน่าจะมีมีพลังนะครับแล้วก็ถ้ามีการร่วมมือกันเจรจาเพื่อผลประโยชน์ร่วมกันของภูมิภาคนั่นก็ถือว่าอาเซียนจะแข็งแกร่งตามทัศนะของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของเวียดนาม ฟาร์มบินมินนะครับเขาก็ยังยืนยันว่าความเป็นเอกภาพของอาเซียนคือปัจจัยสำคัญครับแม้ประเทศสมาชิกจะไม่สามารถเห็นพ้องกันในทุกประเด็นครับซึ่งรวมถึงกรณีพิพาทเรื่องอาณาเขตที่เป็นประเด็นถกเถียงกันมามานานนะครับระหว่างจีนกับฟิลิปปินส์แล้วก็บรูไนครับเกี่ยวกับการแบ่งเขตน่านน้ำในทะเลจีนใต้และการทำข้อตกลงการค้าระดับทวิภาคีก็ตามครับข้อแถลงของรัฐมนตรีต่างประเทศเวียดนามเกิดขึ้นท่ามกลางข้อสงสัยจากทั้งในและนอกภูมิภาคว่าอาเซียนจะสามารถรวมกันเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ เอ อี ซี ได้ทันและสมบูรณ์แบบภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คือเดือนธันวาคมนี้หรือไม่อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ที่ที่ถูกตั้งคำถามกันนะครับ เอ่อก็เป็นสิ่งหนึ่งถ้ามันเป็นเรื่องของความเข้มแข็งจริงนะครับเราก็ถือว่านี่เป็นข่าวที่ น่าสนใจเป็นข่าวดีเลยนะครับสำหรับการรวมตัวของชาติสมาชิกอาเซียนสิบประเทศที่จะเกิดขึ้นนะครับและนั่นก็เป็น อนาคตที่ดีทีเดียวแต่นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในความคิดเห็นเฉพาะของฝ่ามบินมินครับซึ่งมองภาพรวมของอาเซียนว่าน่าจะเป็นในทางที่ดีนะครับถ้ารวมตัวกันอย่างแท้จริงครับ เราไปกันที่อิตาลีนะครับอิตาลีนี่ถือว่าเป็นหนี้สาธารณะค่อนข้างมากครับแล้วก็ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็เลยกลายเป็นปัญหาปัญหาใหญ่นะครับมันก็ทำให้เกิดการแก้ปัญหาที่เราก็อาจจะคิดไม่ถึงนะครับแต่ก็ลองลองลองติดตามดูนะครับว่าไอ้สิ่งที่อิตาลีพยายามแก้ปัญหาเรื่องหนี้สาธารณะนั้นมันมันแก้ไปทางไหนนะครับรัฐบาลอิตาลีได้ลงลงมติเห็นชอบให้มีการขายหน่วยงานไปรษณีย์ของรัฐได้เป็นบางส่วนนะครับแล้วก็บริษัทควบคุมการเจรจาทางอากาศเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยตัดสินใจให้ขายนะครับขายหน่วยงานไปรษณีย์และก็บริษัทควบคุมการเจรจาทางอากาศนะครับเพื่อเป็นการระดมเงิน เป็นการระดมเงินสดนะครับในการจ่ายหนี้สาธารณะที่มันเพิ่มขึ้นอย่างมากนะครับโดยนายกรัฐมนตรีเอนริโก เรตตาซึ่งเป็นผู้นำอิตาลีนะครับกล่าวหลังจากเสร็จสิ้นการประชุมคณะรัฐมนตรีว่ารัฐบาลจะควบคุมทั้งสองหน่วยงานนะครับหลังจากมีการแปรรูปรัฐวิสาหกิจแล้วซึ่งก็มีกำหนดขึ้นในปีนี้นะครับทั้งนี้รัฐบาลได้ประกาศแผนการ แผนการขายหุ้นของบริษัทไปรษณีย์อิตาเลียนอิตาเลียนนะครับร้อยละสี่สิบนะครับนี่เป็นการขายหุ้นของบริษัทไปรษณีย์อิตาเลียนร้อยละสี่สิบนะครับในช่วงต้นเดือนนี้สำนักงานไปรษณีย์ทั้งหมดมีมูลค่าประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านยูโรครับส่วนบริษัทควบคุมการจราจรทางอากาศนะครับมีมูลค่าประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพัน ล้านยูโรครับอันนี้ต้องขายเลยนะครับขายหน่วยงานไปรษณีย์ของรัฐแล้วก็ขาย แล้วก็ขายนี่แหละครับบริษัทควบคุมการจราจรทางอากาศนะครับเพื่อจะนำเงินมาใช้หนี้สาธารณะในอิตาเลียนนะครับบ้านเราในเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับมันหวั่นไหวอยู่พอสมควรกับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่จะเกิดอะไรอะไรลักษณะแบบนี้ในสังคมประเทศเราเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่สำคัญตอนนี้ก็อะไรก็ตามที่มันดูมีสถานะที่มั่นคงเมื่อในอดีตนั้นก็ก็ดูคลอนแคลนกันไปหมดครับจากอิตาเลียนก็มาถึงหนังสือพิมพ์ Wall Street Journal ของสหรัฐได้รายงานเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับก็บอกว่า Walmart นะครับบริษัทยักษ์ใหญ่ค้าปลีกของสหรัฐจะปลดพนักงานประมาณ สองพันสามร้อย คนนะครับในแผนกคลังสินค้า ซัมคลับของบริษัทนะครับซึ่งเป็นการลอยแพพนักงานครั้งล่าสุดของบริษัทแห่งนี้ครับทั้งนี้การปรับลดรายจ่ายลงครึ่งหนึ่งจะส่งผลกระทบต่อพนักงานในระดับกลางนะครับ Wall Street Journal ก็ระบุว่าเป็นการปรับลดพนักงานครั้งใหญ่ครั้งใหญ่ที่สุดของแผนกคลังสินค้าในรอบ สี่ ปีครับแต่อย่างไรก็ตามก็ Walmart ยังไม่ได้ยืนยันตัวเลขที่แท้จริงนะครับว่าจะปลดกันไปเท่าไหร่แต่นี่ก็ถือว่าก็สั่นสะเทือนนะครับสถานะความเป็นอยู่ของของพนักงานเลยแล้วมันก็สะท้อนให้เราได้มองเห็นนะครับว่าโอ้ลำบากครับในสังคม วันนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับเศรษฐกิจไม่ค่อยดีเลยนะครับในทั้งทั้งยุโรปและในอเมริกาอันนี้ก็เป็น เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราต้องต้องมานั่งมองภาวะของสังคมนะครับว่าตอนนี้เศรษฐกิจที่เป็นตัวนำสังคมเนี่ย มันมันสะท้อนให้เห็นถึงความไม่มั่นคงนะครับพอเศรษฐกิจไม่มั่นคงสถานะทาง สังคมการเมืองเนี่ยนะครับก็ไม่มั่นคงด้วยอันนี้ก็เป็นส่วนที่สำคัญมากครับ มีเรื่องเกี่ยวกับการประท้วงที่สำคัญนะครับที่เกิดขึ้นในออสเตรเลีย นะครับก็เป็นเป็นภาวะหนึ่งที่ทำให้เราต้องมานั่งมองถึงอดีตในประวัติศาสตร์เลยนะครับสำนักข่าวต่างประเทศรายงานนะครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับมีนักเคลื่อนไหวได้นำสีไปพ่นใส่สถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์อย่างอดีตบ้านพักของกัปตันเจมส์คุกนะครับเจมส์คุกเนี่ยเรารู้จักกันดีนะครับว่าเป็นนักสำรวจชาวอังกฤษในยุคศตวรรษที่สิบแปดในเมืองเมลเบิร์นนะครับเพื่อประท้วงเนื่องในโอกาสวันชาติออสเตรเลียที่จะมีขึ้นที่มีขึ้นเมื่อวานนี้แหละครับวันที่ยี่สิบหกมกราคมซึ่งถือเป็นวันรำลึกการที่ในปี สองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด นะครับในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด อังกฤษได้เข้ามาตั้งเมืองซิดนีย์นะครับให้เป็นอาณานิคมสำหรับการลงโทษนักโทษ นะครับซิดนีย์เนี่ยนะครับถูกตั้งขึ้นให้เป็นอาณานิคมสำหรับลงโทษนักโทษนะครับแต่ผู้ไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้เรียกวันที่ ยี่สิบหก มกราคมว่าวันรุกเป็นวันรุกรานนะครับ เพื่อย้ำเตือนถึงความน่าละอายที่พวกอาณานิคมอังกฤษเข้ามายึดแผ่นดินของพวกอบอริจินโดยไม่มีการทำสนธิสัญญาใดๆนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่สำคัญตั้งแต่ปี สองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด มาแล้วครับพ.ศ. สองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด นะครับอังกฤษเข้ามาตั้งเมืองซิดนีย์ให้เป็นอาณานิคมสำหรับลงโทษนักโทษครับเพราะฉะนั้นวันที่ ยี่สิบหก มกราคมเนี่ยก็จึงชาวออสเตรเลียจึงเรียกว่าเป็นวันรุกรานนะครับวันรุกรานเพื่อจะย้ำถึงความน่าละอายที่พวกอาณานิคมอังกฤษเข้ามายึดแผ่นดินของพวกอบอริจิน โดยไม่มีการทำสัญญาใดๆอันนี้เป็นเป็นความเจ็บปวดทีเดียวนะครับในในในเงื่อนงำของประวัติศาสตร์ครับอันนี้เป็นภาวะทั้งหมดที่เกิดขึ้นในโลกของเราครับเราพูดถึงเรื่องที่มันดูมีความขัดแย้งเต็มไปหมดเลยนะครับก็ดูเหมือนว่าเราจะไม่ค่อยสบายกันไม่ไม่ค่อยสบายใจกันนักนะครับก็มีเรื่องหนึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ที่ สบายๆหน่อยนะครับแล้วก็ฟังดูมันก็ขำๆดีแต่ก็เป็น เป็นเงื่อนไขที่เราได้มองเห็นนะครับว่าปัจจุบันนี้อะไรในโลกนี้มันก็ถูกขโมยไปหมดแล้วครับถูกขโมยไปหมดนะครับมี เรื่องราวเกิดขึ้นที่เปอร์โตริโกของสหรัฐนะครับ ว่ามันมีเหตุการณ์ขโมยไข่ไก่นะครับที่มีมูลค่ามากที่สุดในประวัติศาสตร์อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่โลกเราต้องบันทึกไว้นะครับมีการขโมยไข่ไก่นะครับที่มีมูลค่ามากที่สุดในประวัติศาสตร์คือสอง สองหมื่นสองพัน ดอลลาร์สหรัฐนะครับตกอยู่ประมาณ เจ็ดแสนสองหมื่นหกพัน บาท โดยคนร้ายได้ขโมยรถตู้ แช่ไข่ไก่ซึ่งจอดไว้ที่ท่ารถขนส่งในเมืองฮาติโลนะครับในเมืองฮาติโลทางตอนเหนือของเปอร์โตริโกครับทั้งนี้ตำรวจไม่ได้ระบุว่าไข่นะครับในตู้แช่นั้น มีอยู่จำนวนกี่ฟองนะครับและขณะนี้กำลังสืบสวนตามจับกุมผู้ก่อเหตุ อยู่นะครับโดยที่รถคนร้ายที่ขโมยไปนั้นยังมีมูลค่า สามหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐหรือ หนึ่งจุดสอง ล้านบาทด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ฟังดูเหมือนจะขำๆนะครับแต่ว่า จริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องที่ <coughs> ที่ทำให้เราได้มองเห็นว่าโลกของเรานั้นมันมีอะไรที่ที่เกิดขึ้นได้ครับในยามที่เศรษฐกิจไม่ค่อยจะดีนักนะครับในยามที่ภาวะของเศรษฐกิจไม่ค่อยจะ <coughs> ไม่ค่อยจะงดงามนักมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ ทำให้เกิดภาวะอย่างนี้ขึ้นครับ ล่าสุดนี่นะครับมีประเด็นหนึ่งของการ ขัดข้องในเรื่องของ High Technology ครับโดยบริษัท Google นะครับได้ออกแถลงการขออภัยผู้ใช้บริการอีเมลของบริษัททั่วโลกนะครับซึ่งเรารู้จักกันดีในชื่อ Gmail นะครับว่าเราก็ใช้กันมาผมก็ใช้ Gmail นะครับ Gmail ก็เป็นเครือข่ายสังคมออนไลน์ Google Plus นะครับแล้วก็ปฏิทิน Google หลังเกิดปัญหาขัดข้องทางเทคนิคบางประการนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่สำคัญนะครับ Gmail นะครับแล้วก็ Google Plus แล้วก็ปฏิทิน Google นะครับก็ <coughs> ก็เป็นอะไรครับมันก็มีเหตุขัดข้องขึ้นมาทำให้ผู้ใช้บริการไม่สามารถเข้าถึงระบบได้นาน ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีครับ นายเบนเทรโนนะครับเบนเทรโนรองประธานฝ่ายวิศวกรรมของ Google ก็กล่าวว่าเบื้องต้นนะครับเจ้าหน้าที่พบปัญหาที่ซอฟต์แวร์ตัวสำคัญซึ่งเป็นผลมาจากการโจมตีของมัลแวร์ที่ยังไม่ทราบที่มาครับยังไม่ทราบที่มานะครับการโจมตีของมัลแวร์นั้นก็ส่งผลให้การบริการประชาชนนับล้านคนในหลายประเทศครับโดยเฉพาะในยุโรปและอเมริกาเหนือได้รับผลกระทบอย่างหนักทีเดียวครับนี่คือ High Technology จาก Google นะครับไม่ว่าจะเป็น Google Plus Gmail เครือข่ายสังคมออนไลน์ Google Plus นะครับและปฏิทิน Google ก็มีปัญหาขึ้นมานะครับเมื่อ สองสามวันที่ผ่านมานี้อันนี้ก็เป็นความเสียหายในระดับหนึ่งทีเดียวครับบริษัท Google ก็ออกมาขอโทษนะครับทั้งหมดทั้งสิ้นนี้คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโลกของเราครับมีประเด็นต่างๆมากมายซึ่งส่วนใหญ่แล้วเต็มไปด้วยความ <coughs> ขัดแย้งย้อนแย้งกันอยู่ในทีครับแต่ว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นก็เป็นเป็นมิติของการเรียนรู้ใน ความเข้าใจโลกของเราครับวันนี้เวลาของพบโลกหมดลงนะครับพบกับผมได้ใหม่สกุลบุณยทัตในวันพฤหัสบดีสวัสดีครับ
พบโลก